สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายโทรตามหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ปรากฏเลยนะครับหรือจะสอบถามทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube ก็ย่อมทำได้นะครับส่งภาพถ่ายส่งเอกสารส่งหลักฐานกันมาได้นะครับจะอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศไทยดูตอนเช้าดูตอนมืดดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธนะครับก็จะพบเจอข้อกฎหมายเรื่องราวดีๆอย่างนี้ที่แฟนคลับได้ดูกันนะครับวันนี้มาถึงตอนที่153นะครับ153นี้ช่วงนี้ก็พูดแต่เรื่องหย่าอย่างเดียวเลยครับ ตอนที่153ก็คือเรื่องทหารตำรวจฟ้องหย่าภรรยาแต่ไม่มีเหตุหย่านะครับ ก็คือก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอเนี่ยในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีอัพใหม่ทุกสัปดาห์นะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็จะมีการล่าช้าไปบ้างนะครับเพราะว่าติดขึ้นศาลติดว่าความนะครับ ก็เป็นคดีหย่านะครับแล้วก็คดีทั่วไปส่วนมากก็จะเป็นคดีหย่านะครับที่ทนายวีรยุทธได้รับทำนะครับมีแฟนคลับบอกว่าทนายเก่งเรื่องคดีหย่าหรือเปล่า ถ้าเก่งน่าจะจ้างนะ ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้เก่งนะครับเพราะว่า ทนายเนี่ยไม่สามารถที่จะอวดความรู้ให้กับบุคคลภายนอกได้นะครับว่าเราเนี่ย มีความรู้ความสามารถเก่งกว่าทนายคนอื่นนะครับอันนี้ต้องบอกอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถามมาอย่างนี้ก็ต้องบอกตรงๆอย่างนี้เลยนะครับเอาแบบ ไม่เกรงใจเลยจะพูดว่าไม่เก่งก็ได้นะครับ <laughs> ถ่อมตัวไว้ก่อนนะ ก็ มันเป็นคดีหย่าเนี่ยมันเป็นคดีที่มัน เรียกว่าเดี๋ยวนี้มันตกลงกันไม่ได้เลยนะไปไกลเกลี่ยที่ศาลนะครับมันก็ตกลงกันไม่ได้ปัญหาที่ตกลงกันไม่ได้มันเกิดจากอะไรรู้ไหมครับแฟนคลับ ที่มันตกลงกันไม่ได้เนี่ยคือหนึ่งเลยนะครับเหตุหย่านะครับอ้างว่าเขาทำผิด อีกฝ่ายก็บอกไม่ได้ทำผิดนะครับไม่มีเหตุไม่มีชู้อะไรเงี้ย หรือว่าเรื่องของสินสมรสนะครับ อีกฝ่ายบอกว่าคุณต้องเอาอันนั้นมาแบ่ง อีกฝ่ายนี้ก็บอก มันจะแบ่งได้ไงมันเป็นสินส่วนตัวอย่างนี้นะครับไม่ยอมแบ่งนะครับ หรือว่าเป็น ค่าอุปการะเลี้ยงดูอำนาจปกครองบุตรอยากเลี้ยงลูกคนเดียวนะครับ แต่เชื่อนะครับเรื่องอยากเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ย เวลาหย่าเนี่ย มันก็จะยังไงล่ะ คือ ถึงเวลานั้นอ่ะมันก็รู้แล้วแหละ พ่อแม่ก็เลี้ยงด้วยกันนะครับ หลายคู่ก็มีไปเลี้ยงด้วยกันหลังฟ้องหย่ากันเสร็จนะครับแต่ว่าระบุว่าให้อำนาจปกครองอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวนะครับมันก็เป็นธรรมดานะ ว่าเวลาฟ้องหย่าเนี่ยก็ต้องจริงจังนะมันข้อว่าคนที่มาฟ้องหย่าเนี่ยมันก็ต้องถึงขั้นแตกหักนะเคยพูดไปหลายครั้งแล้ว หรือว่าในส่วนของค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับค่าเลี้ยงชีพตกลงกันไม่ได้นะครับก็เลยมาขึ้นศาลกันอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาเข้าเรื่องวันนี้นะครับ เข้าเรื่องสักทีนะเดี๋ยวแฟนคลับจะรำคาญชิปนะครับ ก็เรื่องของทหารตำรวจฟ้องหย่าไม่มีเหตุหย่าเพราะอะไรไอ้เรื่องที่ไม่มีเหตุหย่าเนี่ยมันจะเห็นกันง่ายๆเลยเรื่องทหารตำรวจก็คือ เรื่องนะครับทหารที่เป็นสามีเนี่ย ออกไปข้างนอกไปมีเมียน้อยนะครับ แล้วก็ไปแยกกันอยู่กับภรรยาฝ่ายเดียวนะครับแยกกันอยู่ภรรยาหลวงแต่ตัวเองไปมีเมียน้อยนะครับแนวคำวินิจฉัยของศาลก็บอกว่า เรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่สามีเนี่ยแยกอยู่กับภรรยาฝ่ายเดียวสามีจึงฟ้องหย่าภรรยาเพราะแยกกันอยู่ไม่ได้เพราะภรรยาเขาไม่ได้สมัครใจแยกกันอยู่กับสามีด้วยไม่ว่าจะ10 ปี 20 ปี สามีที่เป็นทหารก็ฟ้องหย่าภรรยาไม่ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คืออย่างเช่นสามีเป็นทหารนะครับไปฝึกออกรบนะครับ หลักสูตรนะครับอย่างเช่นนะครับ เสือคาบดาบอะไรเงี้ยนะ ไปฝึกเป็นปีอย่างเงี้ยนะครับต้องไป อยู่ในป่านะครับออกมาทีนะครับ โอ้โหภรรยาไปก่อหนี้สิน หลายล้านอย่างเงี้ย ตัวเองก็เป็นแค่ยศนายสิบนะครับเงินเดือนหลักหมื่นนะครับ ก็บุกมาถามทนายบอกว่า จะฟ้องหย่านะครับเพราะว่า ตัวภรรยาเนี่ยเขาก่อหนี้สิน เป็นจำนวนมากนะครับ หลักหลายล้านก็มาถามทนายวีรยุทธบอกว่าฟ้องหย่าไหม ภรรยาวีรยุทธก็ ต้องตอบอย่างนี้นะครับฟ้องหย่าได้ไหมการฟ้องหย่าเนี่ยมันจะต้องในเรื่องหนี้สินเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นในส่วนที่เกี่ยวกับ ตัวเนื้อ ตัวร่างกายของเขาเป็นคนที่ก่อขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเรื่องหนี้สินเนี่ยมันเป็นปัจจัยภายนอกนะครับ สรุปกันง่ายๆเลยครับก็คือมันเป็นปัจจัยภายนอกนะครับมันไม่ใช่ปัจจัยภายในที่เกิดจากตัวเขาเป็นผู้ก่อให้เกิดเหตุหย่านะครับอย่างเช่นถ้ามีชู้นะครับหรือว่า ประพฤติชั่วนะครับ ไปติดยานะครับ หรือทำร้ายร่างกายเงี้ยมันเป็นเหตุที่เกิดจากอีกฝ่ายหนึ่งแน่นอนแต่เรื่องของหนี้สินเนี่ยศาลเขามองมาโดยตลอดว่า หนี้สินเนี่ยแม้จะเป็นการร้ายแรงเนี่ยแต่ไม่เป็นกรณีที่ทำให้เดือดร้อนเกินควรนะครับจึงฟ้องหย่าเพราะเหตุ ทำให้เดือดร้อนอีกเกินควรไม่ได้นะครับแล้วสามีที่เป็นทหารก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วหนี้สินจำนวนมากเขาต้องรับผิดชอบไหมนะครับ เพราะว่าไปกู้มาหลายล้านนะครับ ก็ต้องตอบตามนี้นะครับถ้าหนี้สินใดเป็นหนี้สินที่หลังจดทะเบียนสมรสและหนี้ดังกล่าวนั้นเป็นหนี้ร่วม อย่างเช่นนะครับภรรยาเปิดร้านขายของชำนะครับสามีไปฝึกมาเป็นปี ไปกู้เงินมาเพื่อทำธุรกิจร้านของชำแล้วเลี้ยงลูกอย่างนี้นะครับ ตามมาตรา 1490 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วงเล็บที่ 1เขาก็บอกว่า หนี้ที่เกิดขึ้นจากการงานซึ่งสามีภรรยาทำด้วยกันนะครับหรือภรรยาทำฝ่ายเดียวก็แล้วแต่แต่หากสามีให้สัตยาบันอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นหนี้ร่วมที่สามีจะต้องรับผิดชอบนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ สามีที่เป็นทหารเนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของหนี้สินที่ภรรยาไปก่อขึ้นนะครับเพราะว่าส่วนมากภรรยาเนี่ย ก็จะว่างนะครับจะว่างอันนี้เราพูดกันตรงๆเลยนะครับ ต่อมาครับ ภรรยาเนี่ยไม่เคยทำผิดใดๆเลยครับหาเหตุฟ้องหย่าไม่ได้เลย สามีจะเอาเหตุอะไรไปฟ้องหย่านะครับอย่างเช่นภรรยาเนี่ยเป็นคนเงียบนะครับแต่โหเล่น ไปกู้เงินอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีเหตุหย่าเรื่องอื่นไง ก็พยายามหาเหตุนะครับอย่างเช่นง่ายๆเป็นเบสิกเลยนะครับ อาจจะอัดคลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งในเรื่องของเขาด่าเราเนี่ย ด่าบุพการีด้วยถ้อยคำรุนแรงนะครับ ถ้าพูดตัวอย่างเช่นนะครับเช่นคำว่าจันไรนะครับโสเภณีกะลีนะครับ ไอชั่วนะครับอย่างนี้ก็เป็นเหตุหย่าที่เราจะสามารถที่จะฟ้องหย่าเขาได้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับ กรณีที่จะเล่าเรื่องเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังนะครับทนายวีรยุทธก็เคยฟ้องหย่า ให้กับสามีที่เป็นทหารฟ้องหย่าภรรยานะครับ ก็อ้างเรื่องเหตุแยกกันอยู่นี่แหละครับ แต่ทีนี้ว่าสามีคนเนี้ยที่เขาเป็นทหารเนี่ยเขาก็ไม่พูดไม่หมดนะครับว่า เขา เคยไปเที่ยวด้วยกันในก่อนที่เขาจะแยกกันอยู่นะครับยังไม่ครบ3 ปี อันนี้ก็เป็นจุดบกพร่องให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาสู้เราได้นะครับเรื่องแยกกันอยู่เนี่ยมันมีประเด็นนิดเดียวครับว่า ถ้าแยกกันอยู่มันต้องแยกกันตัดขาดนะครับ ถ้ามีรูปไปเที่ยวด้วยกันโอนเงินให้กันแชทกันหากันอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ แล้วกรณีทหารท่านนี้นะครับ เขาก็ไม่พอใจนะครับเขาบอกว่าเขาให้ภรรยาอยู่ดีมีสุขเป็นมาเยอะแล้วนะครับโดยสภาพของทหารเนี่ยโดนฝึกมาเพื่ออยู่ในระเบียบวินัยนะครับ พอหย่าไม่ได้เท่านั้นแหละครับศาลตัดสินพิพากษายกฟ้องไม่ให้หย่า สามีท่านนี้นะครับก็ไปทำร้ายร่างกายภรรยานะครับ ต้องขึ้นโรงพักนะครับก็เป็นปัญหาในเรื่องของคดีอาญาอีกนะครับอันนี้ก็เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ความจริงมันก็ผิดกฎหมายนะครับ ก็ถ้าหย่าไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีอื่นนะครับที่มันอารมณ์อร่วยกันก็ต้องลองหลายๆวิธีนะ ก็เข้าใจคนที่เป็นทหารจริงๆนะครับว่ามันไม่ค่อยมีเหตุหย่านะครับ ในการฟ้องหย่าภรรยานะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับ ตัวสามีที่ไปฟ้องหย่าภรรยาที่เป็นทหารเนี่ย ก็คือเรื่องที่นะครับตัวภรรยาเนี่ยชอบใช้ วิธีนะครับที่เขาเรียกว่า ผมเอาง่ายๆคือ ถ้าทำตามความเห็นของผมเลยผมว่ามันไม่ค่อยสุจริตเท่าไหร่นะครับก็คือ ตัวภรรยาเนี่ยไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชาของสามีนะครับว่า สามีเนี่ย ไม่ได้จ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดู ทั้งที่เคยจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูมาตลอดนะครับแต่ภรรยาเรียกร้องจำนวนมากนะครับ หรือ สามีเนี่ยไป คบหากับหญิงอื่นนะครับ ซึ่งความจริงภรรยาเนี่ยก็มีผู้ชายอื่นคบอยู่ด้วยอย่างเงี้ยแล้วไปร้องเรียนเขาว่า เขาคบหากับชายอื่นนะครับแน่นอนครับ ในทาง วินัยเนี่ยตัวสามีต้องโดน หัวหน้าเรียกไปนะครับผู้บังคับบัญชาเรียกไปตั้งคณะกรรมการสอบนะครับอาจจะไม่ได้เพิ่มเงินเดือนนะครับถูกลดขั้นเงินเดือนหรือถูกภาคทัณฑ์นะครับ ก็อาจจะ เป็นข้อที่เขาไม่ได้เลื่อนยศนะครับทำให้เขาเนี่ยอับอายขายหน้าต่อเพื่อนร่วมงานที่เป็นทหารด้วยกันนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเราร้องเรียนไปเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะในส่วนของภรรยาถ้าร้องเรียนสามีที่เป็นทหารเนี่ย มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ เพราะว่าถ้าเราร้องเรียนไปเนี่ย เขาก็จะอาจจะมีผลในเรื่องของเงินเดือนตรงนี้ด้วยนะครับเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ อีกเรื่องหนึ่งที่ภรรยาชอบใช้เทคนิคนี้ก็คือขอให้สามีทำหนังสือซึ่งตามกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่าทันบนนะครับ ทันบนก็คือหนังสือในเรื่องความประพฤติว่าสามีจะไม่ประพฤติ อันเป็นเหตุหย่าอีกอย่างเงี้ยครับไปทำทันบนกับผู้บังคับบัญชาแล้วก็ลงชื่อไว้นะครับ ว่าจะจ่ายค่าการเลี้ยงดูบุตรโดยหักเป็นรายเดือนนะครับ ถึงเวลาฝ่ายชาย เขาก็ เรียกว่าทุกข์ใจนะเรื่องนี้ทุกข์ใจเพราะว่า เขาต้องโดนหักเป็นรายเดือนแล้วไหนทหารเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องเดียวนะครับมันก็จะมีเรื่องหนี้สินเข้ามาด้วยนะครับ บางคนเนี่ยกู้หนี้สินเป็นจำนวนหลายล้านนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับอย่างที่ออกข่าวไปเลยนะครับก็คือทหารการยิงที่โคราชนะ อันนั้นก็คือยศจ่าสิบเอกนะครับเขาเป็นนายทหารชั้นประทวนนะครับก็เข้าใจเขานะครับเขาก็โดนหลอกในเรื่องของบ้านนะครับซึ่งที่ดินเนี่ย ราคาแค่100,000ถูกไหม แต่บ้านเนี่ยราคาสร้างรวมๆแล้วประมาณ700,000นะ แต่ว่ามันมีส่วนต่างเขาเรียกว่า เงินอะไรนะเงินส่วนต่างที่เงินทอนนะจะต้องได้รับนะครับอีก700,000นะครับอีกเท่าตัวนะครับ ทั้งหมดมัน 1.4 ล้านนะครับ แล้วทหารขั้นนี้ท่านไม่ได้นะครับ แล้วมันก็หลายๆเรื่องนะผู้บังคับบัญชาก็เอารัดเอาเปรียบเขานะครับแล้ว ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้แถลงข่าวนะครับว่า มันมีมูลนะครับอันนี้เขาก็จะไปตรวจสอบอีกทีนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาพูดในเรื่องวันนี้ด้วยนะมันเป็นเรื่องที่ผมต้องมาพูดนะครับ เพราะว่าเห็นใจทหารจริงๆว่าต้องมาฟ้องหย่าภรรยาเพราะก่อหนี้สินนะครับ ก็ลองหาเหตุดูนะครับว่าเหตุหย่าเนี่ยมันจะ ง่ายที่สุดก็เป็นเรื่องด่าบุพการีด่าเราด้วยคำรุนแรงก็ควรอัดวิดีโอไว้นะครับ แต่ถ้า มันไม่มีเหตุหย่าจริงๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ จะคุยกับเขาได้ยังไง ส่วนมากก็ต้องการเงินแล้วครับ แล้วก็สิทธิ์ค่า รักษาพยาบาลนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เข้าใจนะครับ แต่รักษาสิทธิ์ไว้นะครับ ไม่ยอมหย่า ไม่ยอมหย่าเพราะว่ารู้ว่าตัวสามีที่เป็นข้าราชการทหารเนี่ยมีสิทธิ์ในการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลฟรีนะครับ ถ้ายังถือทะเบียนสมรสอยู่ หลายคนก็เอาทะเบียนสมรสเป็นหลักประกันนะครับ ในการที่จะ ไม่ไปจดทะเบียนหย่านั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับในตอนที่ 153 นะครับ ก็ได้พูดคุยกับแฟนคลับมาเป็นเวลานานสมควรนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 63 นะครับ ก็ ถ้าแฟนคลับชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะไม่ได้ ใช้นะครับ คลิปวิดีโอเสียงประกอบนะครับ ก็พูด ธรรมดาเลย เดี๋ยวลองผลตอบรับก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ชอบแบบนี้หรือเปล่า ดูจากยอดวิวได้นะครับ คือผมเนี่ยดู ติดตามตลอดนะครับ ว่ายอดวิวในแต่วิดีโอเนี่ยมีคนกดไลค์กดแชร์หรือเปล่า และมีคนแสดงความคิดเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ ลากันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่แฟนคลับได้ติดตามนะ